สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ หัวใจมีตีน Ontheway จะนำเพื่อนๆมาที่ร้านลับๆในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ร้านนี้อยู่ใกล้ชิดติดกับธรรมชาติ อยู่ที่อำเภอภูผาม่าน ชื่อว่าร้านผาม่านฝันนะครับ แรกทีเดียวนั้นผมเรียกว่าร้านผาแมนฟันนะครับ พอมาเห็นภาษาไทยแล้ว ถึงรู้ว่าเขาเรียกว่าผาม่านฝันครับ ทางเข้าเมื่อกี้ก็คลาสสิกแล้วครับ มีดอกไม้เดินเข้ามานี่ทำไอหมอกด้วยนะครับ จุดนี้เป็นร้านกาแฟครับ เราสั่งกาแฟมานั่งดื่ม นั่งมองภูผาม่านที่อยู่เบื้องหน้านะครับ ลมก็พัดเย็นสบายตลอดทั้งวันครับ ข้างหน้าเป็นภูผาม่าน ข้างหลังเป็นทุ่งนาที่กว้างขวางครับ บริเวณนี้เป็นสนามหญ้าครับ เราสามารถที่จะสั่งอาหารสั่งกาแฟมานั่งดื่ม นั่งมองภูผาม่าน ปล่อยใจปล่อยอารมณ์ครับ รับแสงแดดอ่อนๆและลมเย็นๆ ผาม่านฝันโซนคาเฟ่นั้นเปิด 9:30 น.จนถึงเวลา 18 นาฬิกาครับ ส่วนโซน hangout เปิดเวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา มีเบียร์เย็นๆให้ดื่มนะครับ แล้วก็เย็นๆนั้นมองพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศลมเย็นสบาย นอกจากนั้นครับ ผาม่านฝันยังมีบริการที่พักด้วยนะครับ มีแค่ 3 หลังเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะสอบถามหรือว่าจองได้ที่เพจ Facebook ผาม่านฝันนะครับเนี่ยครับ3หลัง ราคาก็เข้าไปสอบถามกันเองนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพักผมมาดื่มกาแฟนะครับ มีเพียง3หลังเท่านั้น อิจฉาคนที่จองห้องพักได้นะครับ กลางคืนน่าจะมีแสงดาวที่สวยงามมาก เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มืดห่างไกลชุมชนนะครับ พิกัดของผาม่านฝันนั้นอยู่ใกล้กับทางหลวงหมายเลข 201 ครับ จากทางหลวงหมายเลข 201 เข้ามาประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ นานๆเราได้ไปสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไปชาร์จแบตชาร์จพลังอยู่กับตัวเองเงียบๆนะครับ สนามหญ้าตรงนี้ก็สวยงามเหลือเกินนะครับ มุมนี้ถ่ายด้านบนนะครับของร้านกาแฟ ซึ่งจะมี ดาดฟ้าให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ครับบริเวณนี้ครับ ถ่ายรูปไปก็จะเห็นด้านหลัง background นั้นเป็น ภูผาม่าน ภูผาม่านอีกฝั่งหนึ่งตอนเย็นๆก็จะมีค้างคาวนับล้านตัวบินออกจาก ผาม่านแห่งนี้นะครับแต่ด้านนี้เป็นด้านหลังจะไม่เห็น ค้างคาวนะครับถ้าอยากเห็นค้างคาวต้องไปด้านหน้า สนามหญ้าตรงนั้นครับวัยรุ่นกำลังถ่ายรูปกันอย่างเพลิดเพลินครับ ผมจะทิ้งบรรยากาศท้ายๆนะครับ ของ ผาม่านฝันไปครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูที่เพจ Facebook ของผาม่านฝันนะครับรายละเอียดต่างๆมีอยู่ตรงนั้นครบถ้วน สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้กับบรรยากาศ เพลงบรรเลงและ วิวสวยๆของผาม่านฝันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ